สามก๊กไร้พ่ายเปิดให้บริการทางการทั้งสองระบบแล้ว สามก๊กไร้พ่าย เป็นประเภทเกมที่มอบประสบการณ์การเล่นอันลึกซึ้งและท้าทาย โดยผู้เล่นจะได้รับมอบหมาย ให้บริหารจัดการทีมตัวละครที่มีเอกลักษณ์ และความสามารถหลากหลายไม่ว่าจะเป็นนักรบพ่อมด หรือผู้รักษา และต้องวางแผนการรบอย่างละเอียดถี่ถ้วนในแต่ละเทิร์นบนแผนที่ตาราง ซึ่งมีผลต่อการเคลื่อนที่การเลือกเป้าหมายการใช้สกิลเฉพาะตัวของแต่ละฮีโร่รวมถึงการใช้ประโยชน์
ในสนามรบ ข้าจะเป็นโล่ให้แก่ท่านแม่ทัพเอง
จากสภาพแวดล้อมเพื่อสร้างความได้เปรียบเหนือศัตรูที่ควบคุม
ทางยาวไกล
บุตรีแห่งงอกกอยู่เคียงข้างท่าน
โดยเอไอ หรือผู้เล่นอื่นๆ ขณะเดียวกันก็ต้องทุ่มเทกับการพัฒนาและปรับแต่งตัวละครผ่านระบบเก็บเลเอง
พี่ปูเลี่ยนชื่อพี่อิงไฉ อิงผิงมาแล้ว
ในสนามรบ
วนการอัปเกรดค่าสถานการณ์ค้นพบ
จะไม่ยอมให้ศัตรูได้เปรียบ
และสวมใส่อุปกรณ์ในตำนานการเรียนรู้ และเสริมความแข็งแกร่งให้กับชุดสกิลเฉพาะตัวไปจนถึงการตัดสินใจที่ส่งผลต่อเนื้อเรื่องที่เข้มข้นและมิติของตัวละคร พร้อมทั้งดื่มด่ำ กับระบบสังคมแบบออนไลน์ที่มักจะมีฟีเจอร์เด่นอย่างการเข้าร่วมกีฬาเพื่อทำภารกิจร่วมกันสร้างสายสัมพันธ์กับผู้เล่นอื่น
โจมตี โจมตีจุดตาย
และเข้าร่วมการประลองฝีมือครั้งใหญ่ในสงครามกีฬาที่ต้องอาศัยการประสานงาน และการวางแผนกลยุทธ์ ระดับทีมเพื่อพิชิตชัยชนะ และสร้างชื่อเสียงให้กับกิลด์